วันนี้นะคะชิจะมารีวิวเครื่องสำอางโมร็อกโกนะคะ ของเหล่านี้มันเป็นของที่ชิไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกเลย สีชัดมาก ทุกคนดูสิ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ได้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ผงสีครามนะคะในการย้อมผ้า แต่ว่าคือร้าน beauty ที่ชิไปเขาขายผงนี้เพื่อมามาร์กหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการรีวิวเครื่องสำอางที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ที่ชีเคยรีวิวมาเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางมาแล้วกว่าพันปีนะคะของชาวโมร็อกโกค่ะ ซึ่งชีนะคะได้มีโอกาสไปเที่ยวนะคะที่โมร็อกโกมา ก็โมร็อกโกเนี่ยจะอยู่โซนแอฟริกาเหนือนะคะ ก็จะเป็นการไปแอฟริกาครั้งที่สองของชินะคะ ประเทศแรกก็คืออียิปต์นะคะ แล้วก็ประเทศที่สองก็คือโมร็อกโก แล้วส่วนตัวชิรู้สึกว่าชิมีความแบบเชื่อมโยงอะไรบางอย่างของแอฟริกาไม่รู้นะ อันนี้คือแบบความรู้สึกส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าไปแล้วรู้สึกประทับใจในทุกๆครั้งเลย เขาก็จะใช้สมุนไพรในการทำในอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยชี้ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้วัตถุดิบจากสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าอาจจะใช้จากสมุนไพรทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นของที่เป็นเครื่องสำอางขึ้นชื่อของชาวโมร็อกโกเลยกันว่าของเหล่านี้มันเป็นของที่ชิไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกเลย แล้วก็ตั้งแต่เคยเป็น beauty blogger มารู้สึกว่าสามสิ่งนี้เนี่ยมันว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับสิ่งแรกนะคะ เขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะเคอฟาซีค่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนเครื่องปั้นดินเผาเนาะ คือเราเห็นอย่างเงี้ยใครจะรู้ว่ามันคือเครื่องสำอางถูกไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็น kohl liner นะคะ จะเป็นอายไลเนอร์ของชาวอาหรับที่มีมาแล้วกว่าพันปีเหมือนกันหลายร้อยปีนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะหน้าตาของน้องก่อน ก่อนที่จะไปรีวิวกันต่อนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นผงนะคะ เป็น Blue Indigo นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าผงนิลานะคะ ใช้ในการมาสก์หน้า ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะรีวิวไปกันทีละตัวแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะชีแบบว่าขึ้นตาขึ้นคิ้วมาแล้ว ลุควันนี้ชีก็จะแต่งให้มันดูมีความแบบอาหรับนิดนึงเนาะ ก็จะได้ล้อไปกับเครื่องสำอางเหล่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะเขาจะเรียกว่าอาเคอฟาซีค่ะ ลักษณะมันจะเป็นเหมือนเครื่องปั้นดินเผาเนาะ แล้วทุกคนคิดดูว่าตอนเดินผ่าน ใครจะไปรู้ว่าสิ่งนี้คือเครื่องสำอาง แล้วทุกคนถ้าตอนนี้ดูอยู่ พอจะเดากันได้ไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไร มันคือ lip tint ยุคแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ก่อนที่จะมี Luxury Brand อีกทุกคนนะ อันนี้คือชีใช้ไปแล้วนะ มันก็เลยแบบมีลอกตรงนี้ไปนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปสั้นนะคะใน YouTube Shorts ของชีแล้วเนี่ยก็อาจจะพอเห็นกันแล้วแหละว่าชีรีวิวมันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอมารีวิวไว้เพื่อเก็บความทรงจำแล้วกันเนาะสำหรับไดอารี่ที่มันเป็นเครื่องสำอางกว่าพันปีชีอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังอย่างละเอียดจริงๆค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันคือ Magician หรือเปล่า นี่ค่ะ ฉีดสเปรย์ลงไปแล้วนะคะ แตะสีขึ้นมา ปั๊มปั๊ม <gasps> สีชัดมาก ทุกคนดูสิ สิ่งนี้นะคะจะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แบบโบราณนะคะ สีแดงที่ได้นะคะ จะเป็นสีจากกลีบดอกป๊อปปี้นะคะ แล้วก็เปลือกทับทิมค่ะ เกิดจากการบดผสมนะคะ แล้วก็นำไปตากแห้งค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าชีใช้สีนี้ แล้วทุกคนทาออกมาจะเป็นสีนี้คือแต่ละคนก็จะทาออกมาแล้วเป็นสีไม่เหมือนกัน คือมันจะปรับไปตามค่า พี เอช อะทุกคน อันนี้คือมาเหนือเนาะ มาเหนือแล้วมาก่อนนะคะ ชีว่าจริงๆเครื่องสำอางเราเนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือน inspiration ของคนในยุคนี้ แล้วก็ยุคต่อๆมาด้วยทำให้เกิดแบบเครื่องสำอาง lip tint นะคะ หรือว่าแบบลิปค่า พี เอช ต่างๆ ความปังเนาะ เดี๋ยวอันนี้อันเป็นไหสุดท้ายที่ชีจะทำให้ดูนะคะ แต่อันนี้คือการใช้งานครั้งที่สองของชีนะคะก็ทำให้ได้เรียนรู้เลยว่าถ้าทุกคนสังเกตดูนะคะ พอฉีดลงไปแล้วเนี่ยตัวสีเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากเครื่องปั้นดินเผา เออ ก็คือแสดงว่าการใช้งานอ่ะมันก็จะใช้ได้เท่านี้นะ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าราคาอันนึงนะคะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ ดิรัมค่ะ แล้วแต่ร้านเนาะ ส่วน สิบ ดิรัมเนี่ยก็จะอยู่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ จะคูณ สามจุดห้า ค่ะ มาคราวนี้ชีจะมาลองให้ดู ก็คิดอยู่ว่าจะเลือกเป็นสีอะไรดีนะคะ ทุกคนอยากให้ชีลองสีไหนดีคะ อันนี้จะเป็นแบบติดแบบออกชมพูเนาะ อันนี้จะเป็นแดงแบบว่ามีความแดงแบบซีดๆนิดนึง ส่วนอันนี้จะเป็นแดงสด แต่ส่วนตัวชีชอบแดงสดที่สุดนะ รู้สึกว่าไหนๆจะทาแล้วก็ทาให้มันโห้งไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ สิ่งนี้นะคะ อดีตเนี่ยเขาก็จะใช้กับเจ้าสาวนะคะ หรือพิธีในวันสำคัญ หรือว่าเวลาเราไปงานต่างๆ แล้วทุกคนดูนะ <gasps> แล้วความแบบ คือมันสีชัดมากทุกคน คือชีรู้สึกว่าถ้าใช้มือเกลี่ยตายแน่ๆ ชีก็เลยขออนุญาตใช้แปรงเกลี่ยนะคะ อันนี้คืออาชิตา Liquid Cheek Blush นะคะ ที่มีมาได้หนึ่งปีกับเครื่องสำอางที่มีมาแล้วกว่าพันปี ขนาดใช้แปรงยังต้องแบบใช้เวลาในการขยี้เยอะเลย เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะติดลงบนผิวอะค่ะ พอทาลงบนผิวแล้วอะสีมันก็จะติดลงไปเลย คือมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นจ้ำนิดนึงนะคะทุกคนก็ไม่ได้ใช้งานว่าง่ายขนาดนั้น คือมีความแบบยากนิดนึง แต่ก็ได้สีที่ดูสวย แล้วก็เป็นธรรมชาติดีค่ะ แล้วก็แห้งไวด้วย แห้งไปแล้ว อ้ายทันไหม ใครจะไปโมร็อกโกนะคะ สิ่งนี้ก็สามารถหาซื้อได้แบบตามตลาด ตามร้านบิวตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขายกันเยอะมากๆเลยนะคะ สิ่งนี้นะคะ ชีเคยใช้แบบใช้ไปแล้ววันที่รีวิวนะคะ ชีออกไปใช้ชีวิตจริงด้วย ออกไปเจอลูกค้าด้วยนะคะ มีคนถามเหมือนกันว่า เอ้ย มันติดทนไหม มันไม่ได้ติดทนอย่างที่เราคิด แล้วมันก็ล้างออกง่ายกว่าที่เราคิดด้วยค่ะ เราจะไปสีนี้ดีกว่าไหม สีนี้ สีนี้นะคะ ชีจะทาลงบนปาก เพราะมันสามารถทาปากได้ด้วย ชีตื่นเต้นนะ อ๋อ แดงมาก โอ้โห นี่ก็จะเป็นการรีวิวเครื่องสำอางชิ้นแรกนะคะ ที่ชื่อว่า อาเคอฟาซี นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าจากที่ชิไปหาข้อมูลมานะคะ เขาก็บอกว่าในอดีตอะคือมันจะใช้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัจจุบันก็อาจจะมีบางร้านที่ใช้เป็นสีสังเคราะห์ได้ ชิก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ชิซื้อมาสามชิ้นเนี้ยอันไหนจะเป็นสีจริงๆหรือสีสังเคราะห์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้วิธีการดูเหมือนกัน สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่นำพาให้ชีรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสชีก็ อยากจะกลับไปโมร็อกโกอีกครั้งนะคะ เพื่อไปศึกษาวัฒนธรรมของเขามากกว่านี้ เพราะรู้สึกว่าไปครั้งนี้แล้วแบบมีความสุขนะคะ ประทับใจกับวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งเหล่านี้ที่แบบเราเหมือนได้นั่ง time machine กลับไป หนึ่งพัน ปีก่อน เพื่อไปดูว่าเขาแต่งหน้ากันยังไง แล้วมันมีความสุขมากๆค่ะทุกคน มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ Kohl นะคะ หรือว่า Kajal Eyeliner นะคะ จะเป็น Moroccan Eyeliner ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมาในลักษณะแบบนี้ คือมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าลายแกะสลักเนาะ คือแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะทำมาไม่เหมือนกัน การเพ้นสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งรูปทรงนะคะ แต่เขาก็จะมาในลักษณะแบบนี้ ชีว่าอายไลเนอร์จิ้มจุ่มปัจจุบันน่ะ น่าจะได้ inspire มาจากตัวนี้แน่นอนเลยนะคะ สิ่งนี้นะคะจะเป็นวัฒนธรรมโบราณนะคะของชาวอาหรับนะคะ แล้วก็แอมาซิกมายาวนานมากๆเลยนะคะ กว่าพันปีเหมือนกัน คือเขาจะขายแยกกันนะคะ จะเป็นเหมือนตัวแพ็กเกจ แล้วก็จะเป็นตัวผงอันเนี้ยในการเทลงไปนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เขาก็จะมีผงแบบประมาณสองยี่ห้อเท่าที่ชีเห็นแต่ละร้านก็จะขายแบบไม่เหมือนกัน แต่ว่าอีกกล่องเขียวเนี่ยคือขายทุกร้านเลย เราก็จะต้องเทผงนะคะ ใส่ลงใน อ่าตัวนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นมีการเทผงลงไปแล้วนะคะ ซึ่งผงนี้นะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะทำจากแร่ธาตุนะคะ ดึงขึ้นมาจะมีไม้จิ้มตัวนี้นะคะ ซึ่งไม้จิ้มนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเมคาลาค่ะ วิธีการนะ เขาบอกว่าให้เราอะ วางทาบโรยตรงกลาง แล้วก็ปึ๊กอย่างนี้เลย ปาดเดียวรู้เรื่อง แล้วจะได้ตาที่คมมาก ถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องตั้งแต่เด็กอะโตขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนสาวอาหรับที่ตาสวยมากอะคราวนี้ชีก็จะคนลงไปก่อน ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ไม่ได้ <laughs> ไม่รอดค่ะ คือชีอะรู้สึกว่าชีทำแบบปื๊ดเดียวอะไม่รอด แต่ว่าถ้าแบบค่อยๆแซะได้แบบอย่างเงี้ยค่ะ ผงก็จะมีความร่วงลงมานิดนึงนะคะ คนที่แบบว่าเป็นคนที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เก่งอะค่ะ น่าจะมีโอกาสพลาดได้ได้สูงอยู่ค่ะสำหรับตัวนี้ คือเขาจะให้วางไม้อะแนบตาบนกับตาล่างปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ลูด แต่แอบบอกเลยว่าความรู้สึกมันเหมือนเจ็บใช่ป่ะ แต่มันไม่เจ็บทุกคน คือมันจะมีความแบบเย็น เย็นตามากอะแต่ว่ามันเป็นเย็นที่สบายตานะคะ ไม่ได้ไม่ได้ระคายเคืองตา เออ แต่ผงมันค่อนข้างเข้มอะพอมันตกลงมาแล้วมันก็ จะทำให้ เมคอัพอาจจะพังได้อยู่ คนอาหรับเขาต้องแบบว่าแต่งตาเก่งมากๆอะด้วยความที่บางคนเขาแบบปิดมาถึงนี่ด้วยเนาะ อันนี้คือเทคนิคการเขียนอายไลเนอร์ชัดๆ จึ๊บ อ่ะ ก็มีความอาหรับสาวอาหรับอยู่นะ ชอบอยู่นะคะ รู้สึกว่า มันเป็นการแต่งหน้าที่มันไม่ได้เหมือนกับที่ปกติเราแต่งเลยอะ อ่ะ ไม่ได้ ดึงผ่านตาทีเดียวอาชิตายังไม่ผ่านนะคะ สิ่งนี้มันก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแปรงของคนในอดีตในอดีตอะค่ะ กลายเป็นว่าเมื่อกี้นี้คิ้วเข้มแต่พอเราแต่งตาเสร็จแล้วอะกลายเป็นคิ้วอ่อนไปเลย คือในตลาดโมร็อกโกเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมสองอย่างนะคะ เขาจะทำจากสมุนไพรนะคะ แล้วก็แร่ mineral นะคะ ที่มีความปลอดภัยค่ะ กับอย่างที่สองเนี่ยคือเขาก็จะใช้สารตะกั่ว ซึ่งอย่างที่ชีบอกว่าชีก็ไม่รู้วิธีการหรือว่าเทคนิคในการดูนะคะ ขอให้ของเราปลอดภัยดีแล้วกันนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยก็เคยผ่านการใช้งานของชีมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยค่ะ อันจะมาต่อกันที่ไอเทมที่สามนะคะ ที่จะมารีวิวในวันนี้จะเป็นผงมาร์กนะคะ ที่เขาจะเรียกว่าผงสีครามหรือว่า Blue Indigo ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปที่ตลาดที่โมร็อกโกอะค่ะ เขาก็จะมีแบบตามร้านเนาะเขาก็จะมีขายแบบตาม shop ตาม shop อย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะมากแบบเป็นผงแบบผงสีน้ำเงินขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งสีน้ำเงิน Electric Blue เนี่ยเป็นสีที่เป็นสีโปรดของชีสีใหม่ในปีนี้เลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ไปโมร็อกโกมานะคะ เราไปเจอสีเนี้ยชีชอบมากทุกคน คือมันเป็นสีน้ำเงินที่ชีรู้สึกว่ามันหาได้ยากในประเทศอื่น แล้วก็สว่าง สดใส ใส่แล้วดูผ่องดีนะคะ สิ่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันได้มาจากพืช ซึ่งต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะใช้ผงสีครามนะคะในการย้อมผ้า ในการซักผ้าเพื่อให้ผ้าขาวดูสดใสขึ้นนะคะ บางพื้นที่ก็คือใช้แมลงด้วย เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนสมุนไพรแบบไล่แมลงประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าคือร้าน beauty ที่ชิไปนะคะ แล้วก็ส่วนมากเขาขายผงนี้เพื่อมามาร์กหน้าหลังจากที่ชิลงคลิปรีวิวไปใช่ไหมคะ มีบางคนก็บอกว่าเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่านิลา ซึ่งนิลาหรือนิลาไม่แน่ใจนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ยอดฮิตมากๆใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศในการใช้กันในการมาร์กหน้าด้วย แต่ชีอะไม่รู้อะทุกคนไม่รู้ว่าแบบเอาจริงๆแล้วอยู่ดีๆอะมันเป็นแบบที่ย้อมผ้าแล้วมันกลายมาเป็นผงมาร์กหน้าได้ยังไงนะคะ คือชีก็แบบเดอด่ามากค่ะ ก็คือเอาสิ่งนี้มาผสมกับน้ำแล้วก็ป้ายหน้า ปรากฏว่ามันล้างไม่ออกทุกคนกลายเป็นหน้าชีเหมือนอวตารเลยอะจากนั้นชีก็ลงคลิปไปแล้วก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยชีสิ่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ผสมน้ำเราใช้เลย คือชีต้องผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็สามารถใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยนำมามาร์กหน้า ซึ่งสิ่งนี้นะคะ คนในอดีตอ่ะเขาทำเพื่อเอาสีน้ำเงินน่ะมา drop ผิวให้ผิวเหลืองของเราอ่ะมีความสว่างขึ้น ทุกคนคุณคุณไหมเหมือนอะไรเหมือน corrector ไหมคะ คือมันเป็น corrector ก่อนการที่มีมายาวนานกว่าศาสตร์เกาหลีศาสตร์ เอ ไอ ศาสตร์จีนศาสตร์ทุกอย่างคือแบบว่านี่คือแบบที่สุดเลยนะของการของคนในอดีตเอาจริงอย่างที่ชีบอกเนาะว่าถ้าชีมี time machine นั่งกลับไปได้คือชีอยากไปดูว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยชีซื้อตัวนี้มาเป็นเป็นเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งคือตอนที่ถ่ายคลิปสั้นนะคะชีใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วชีรู้สึกว่าเนื้อมันมีความแบบเหลวไป ก็เลยลองซื้อยี่ห้อนี้มาเผื่อว่ามันจะข้นหน่อยนะคะ เหมือน tie-in ปะ แต่ไม่ใช่ ใส่ลงไปเยอะไหมอะเทผง Blue Indigo อันนี้ลงไป ในอัตราส่วนแล้วแต่เรา ปึ๊บปึ๊บ การรีวิวเครื่องสำอางโมร็อกโกคือสนุกมากสำหรับชี โอ้ชีรู้สึกว่าชีน่าจะซื้อผิดว่ะทุกคน มันเป็นเม็ดๆอะเดี๋ยวชีต้องคนให้มันเข้ากันก่อนเนาะ โยเกิร์ตของบูการีบูการีค่ะ ไม่เหมาะกับการเอามามาร์กหน้านะ เพราะว่ามันมีความเป็นเม็ดๆอะทุกคนนึกออกใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นชีซื้อของยี่ห้ออะไร Dutch Mill นะคะ มันก็จะมีความเหลว แต่ว่ายังไม่เคยลองกับพวกกรีกโยเกิร์ตดูนะคะชีขออนุญาตเช็ดหน้าออกก่อนนะคะอ่ะทุกคนก็จะได้ดูด้วยว่าที่ชีแบบใช้เครื่องสำอางนะคะในการใช้ลงบนแก้มอะค่ะ คือมันก็ออกได้แบบ ไม่ได้ยากมากสำหรับชีนะคะ ส่วนผง kohl liner อะค่ะ ที่รู้สึกว่ามันก็มีความออกไม่ยากเช่นเดียวกัน นี่ลบให้ดูครึ่งหน้านะคะ เห็นไหมคือมันก็จะมีความแบบลบออกไม่ได้ยากขนาดนั้น ป้ายลงไป อ๋อเย็นมาก สรุปว่ามันเหลวเหมือนกันว่ะทุกคน เออ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนอะมันเหลวหมดเลยอะมันไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่าใครรู้ก็บอกชีทีว่าโยเกิร์ตของยี่ห้ออะไรเหมาะกับการมาร์กหน้าที่สุด เดี๋ยวชีมารีวิวให้ฟังนะคะว่าแต่ละตัวชีใช้เรารู้สึกยังไงบ้างนะคะสำหรับตัวแรกที่เป็นแบบ Cheek and Tint ตัวนี้ชีรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆสำหรับชีและชีก็ชอบ คิดว่ามันสามารถนำมาใช้งานได้จริงแบบจริงๆ ใช้แล้วรู้สึกย้อนวัยเหมือนได้กลับไปพันปีที่แล้วอยู่นะคะสำหรับผงเมคลานะคะ หรือว่าไอตัว Moroccan Eyeliner ยังเฉยๆนะคะ และเดี๋ยวเราจะเช็ดออกแล้ว เอออันนี้คือกระดาษเช็ดหน้านะคะของ Elite Care นะคะ จะเป็น Cleansing Dry Sheet ชอบมากดีเหมือนกันนะคะ เช็ดหน้าออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ผิวหน้าก็จะมีความนุ่ม แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ชีก็จะไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ลงสกินแคร์ต่อ ก็รู้สึกว่าก็เป็นผิวที่ที่ชอบนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่า ผลประกอบการของผิวเนี่ยได้มาจากตัว Indigo Blue นะคะ ผงสีคราม หรือว่าได้มาจากคุณสมบัติของโยเกิร์ตกันแน่ที่ทำให้ผิวนุ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากได้การบำรุงผิวที่ง่ายกว่านี้นะคะชีมีสิ่งนี้จะแนะนำค่ะ อุ้ยเข้าสู่โฆษณาไหมทุกคน อันนี้นะคะจะเป็น Archita Aqua Moisture Toner Pad นะคะ จะเป็น Toner Pad ฉีกได้ แบรนด์ชีเองนะคะ ราคาคือน่ารักมาก วันนี้เนาะไอเทมนี้ที่ชีใช้นะคะ หรือว่าจะเป็น Liquid Cheek Blush ที่ชีใช้คู่กับ Aquafacy นะคะ ก็สามารถกดช้อปปิ้งได้ใน YouTube Shopping นะคะ เดี๋ยวชีจะแปะลิงก์ไว้ให้ เป็นนวัตกรรมที่ตั้งใจมาก ใช้งานง่าย ไม่ต้องผสมสีกันเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือนวัตกรรมของปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นนวัตกรรมของ หนึ่งพัน ปีที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็น toner pad ฉีกได้ นี่เดี๋ยวชีจะฉีกให้ดูนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เราก็จะแปะไปเลยช่วงบริเวณแบบ ใต้ตรงใต้ตา หน้าผากอ่ะปลายจมูกคาง ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องสำอางจากโมร็อกโกค่ะสำหรับใครที่อยากให้ชีรีวิวเครื่องสำอางประเทศไหนอีก หรือว่ามีสิ่งไหนที่น่าสนใจ หรือว่ามีไอเดียอะไรนะคะ ที่อยากคอมเมนต์มาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะชีก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม vlog โมร็อกโกด้วยนะคะ